มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะซึ่งกำลังถูกจับจ้องเลยค่ะว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีในคำวินิจฉัยที่มีกันออกมาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะคุณอนุทินเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ปรากฏว่าประเด็นนี้แหละนะคะก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามคุณอนุทินนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาพูดถึงกระแสข่าวที่กำลังถูกจับตาว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสำรอง ทางคุณอนุทินก็เลยบอกว่าสำรองก็แสดงว่าไม่ใช่ของจริง เพราะถามย้ำว่าถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณเศรษฐาล่ะคนที่จะได้นั่งในตำแหน่งนายกคนต่อไปก็คือคุณอนุทินก็ทำให้คุณอนุทินเนี่ยนะคะอุทานขึ้นมาเลยว่าโอ้ยสมพรปาก เอาตามกติกา กติกาเนี่ยคืออะไรพรรคที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดก็ต้องเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลส่วนพรรคที่มีสมาชิกไม่ถึงก็ต้องเป็นพรรคร่วมและเมื่อร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้องสนับสนุนกันให้ตลอดรอดฝั่ง ส่วนมีสัญญาณอะไรมาถึงแล้วหรือเปล่า คุณอนุทินก็พูดแบบติดตลกเลยนะคะบอกว่ามีสัญญาณ 5G มือถือติดตลอด แล้วก็ถามกลับว่าทำไมถึงตีหวยมาออกที่ตนฝีมือเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยทุกวงการมันมีกฎกติกามารยาทถ้าเราเคารพกฎสักอย่าง มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลแล้วก็มีการยกตัวอย่างค่ะว่าถ้าหากว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมาด้วยที่นั่งสูงสุดใครก็มาแย่งตนเป็นนายกไม่ได้เหมือนกัน พอถามเนี่ยนะคะว่ามีการวิเคราะห์กันว่าที่ตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกลก่อนเนี่ยอาจนำไปสู่ การที่บรรดางูเนี่ยนะคะทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเข้าไปสังกัดภายในพรรคแล้วก็อาจจะสนับสนุนให้คุณอนุทินเนี่ยเป็นนายก คุณอนุทินก็ปฏิเสธเลยบอกไม่มีก่อนจะบอกว่าเลี้ยงงูแล้วมีความสุขเหรอใช่ไหมไม่เอาหรอก เพราะถามว่าถ้าหากว่ากรณีพรรคก้าวไกลถูกยุบเนี่ยจะมีการเล็งผู้ที่จะทำหน้าที่รองประธานสภาคนที่1แทนคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาในฐานะอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลแล้วหรือยังคุณอนุทินก็บอกว่าภูมิใจไทยก็ต้องขอแหละครับหากมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและก็ต้องให้กำลังใจคุณปฏิพัฒน์ก็ขอให้โชคดีทุกคน มันหมดเวลาชิงดีชิงเด่นไปนั่งปรารถนาร้ายต่อกันและไม่มีประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการทำหน้าที่ พอถามถึงกระแสข่าวการปรับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะมีการพูดคุยกันกับพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือยังคุณอนุทินเนี่ยเดินออกจากวงสัมภาษณ์เลยแล้วก็โบกไม้โบกมือปฏิเสธว่าตนไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตรผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำค่ะว่าไม่ชอบเลี้ยงงูเหรอคุณอนุทินก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เลี้ยงพอผู้สื่อข่าวแซวว่าออร่านายกจับคุณอนุทินก็พูดติดตลกค่ะบอกว่าไปฉีดโบท็อกซ์กับเติมฟิลเลอร์มานะคะ